สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Kaijeaw เหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็จะกลับสู่รากเหง้าของเราก็คือการเล่นเกมแบบพากย์ไปเล่นไปนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Who at the Door ซึ่งเราจะไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับทุกคน เนื้อเรื่องจะเริ่มในกรุงโซลปี 1990 นะครับ ตัวเอกที่เราเล่นเขาจะเป็นผู้ป่วยทางจิตเวชซึ่งเขาจะเห็นภาพหลอนตลอดเวลาจนพักหลังๆเนี่ยเริ่มจะแยกไม่ออกแล้วว่าอะไรคือภาพหลอนอะไรคือเรื่องจริง หมอที่รักษาเราบอกว่าถ้าเห็นภาพหลอนแล้วมันไม่หายไปเนี่ยให้รีบกินยา แต่ถ้าไม่ผิดปกติอะไรให้เราเปิดประตูไปรับยาจากคนส่ง ถ้าเราผ่านไปได้ 8 วันโดยที่ไม่เกิดปัญหาอะไร ถือว่าเราสามารถกลับไปใช้ชีวิตข้างนอกได้ปกติ โอเคครับ เข้าใจแล้วครับหมอ โอ้มันเงียบจังเลยอะไม่มีเสียง ไม่มีเงา มันจะปลอดภัยจริงเหรอที่เราจะเปิดประตูออกไปในตอนนี้อ่ะ โอ้แล้วดูห้องมันดิ แต่เขาบอกว่าเขาเป็นผู้ป่วยจิตเวชที่ชอบสะสมตุ๊กตา แล้วก็ หลอนว่ะ อยู่ข้างในนี้ก็หลอนออกไปดีกว่า ดูทรงข้างนอกน่าจะปลอดภัยกว่า เฮ้ย มีคนเคาะ ว้าว เปิดออกไป ห้องนี้มีอะไรอ่ะ ก็มีอะไรนะ ตู้เย็นปกติ เอ้ย เคาะอะไรวะ เดี๋ยวนะ ในซอกนี้เหรอ อุ้ย โอ้โห มืดตื้อ กูจะรู้ไหมเนี่ย อันนี้อะไร เฮ้ย โอ้ย นี่คนจริงๆวะเนี่ย China Doll เปล่า China Doll ไม่ นี่มัน Korea Doll Stable Open Hello Cheese โอ้ยิ้มด้วยว่ะ ไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ วันที่2 โอ้ เราต้องไปให้ได้8วันใช่ไหมอะ อุ้ย เริ่มมีเสียงแว่วอ่ะ ไม่ need door อะไร กินยาก่อน need a door กินยาก่อน กินยาก่อน นี่ไง มันบอกว่า เอ้า อะไร Bring me more อ๋อ มันไม่ใช่ อ๋อ มัน แม่งเป็นภาพหลอนสั่งให้เราจะต้องไปหาตุ๊กตามาเว้ย แล้วเราจะหาจากที่ไหนได้มั่งวะ แม่งตรงนี้แม่งเปิดปิด เปิดปิด ซบจริง อันแน่ อาจจะเอ ตุ๊กตาอยู่ในนี้ไหมจ๊ะ ตู้เย็นน่ะ มีแต่หม้อ เอ้ย เดี๋ยวไปแป๊บนึง ขอหาตุ๊กตาก่อนได้เปล่า ในห้องเราไม่น่าจะมีเนาะ วันนี้ใครเป็นแขกรับเชิญของเราเอ่ย เนี่ยประมาณถึงแบบ อุ้ย โอ้ย อันนี้คน โอ้ มันคาบอะไรวะในปากวะ เสร็จผมเหรอ คนจริงแล้วมั้ง ถ้าเป็นผีคงไปแล้วแหละ ใช่เปล่า โอ้โห หน้าตา อัปลักษณ์สิ้นดี มียิ้มให้ด้วยนะ Take care Take a medicine นะ วันที่3เฮ้ย ว่องไวดีว่ะ แป๊บแป๊บวันที่3แล้ว วันนี้เงียบ วันนี้เงียบดีเนาะ โอเค ยังไม่มีคนมาเคาะแสดงว่าอาจจะไม่ต้องดูก่อนก็ได้เอ้ยเปิดประตูไม่ได้ปกติประตูนี้มันเปิดได้ไม่ใช่เหรอเดี๋ยวนะ อย่าบอกนะ อุ๊ย ทำไมรอบนี้ไม่มาเคาะอ่ะคนจริงมะเนี่ยยืนอยู่เฉยๆคนจริงละมั้งลองเปิดดูอะไรนะยังไม่มีคนมาเหรอก็เนี่ยก็นี่คนไม่ใช่เหรอเอาแล้วกู ดูนานยิ่งดูนานยิ่งหลอน คือเราต้องทำอะไรก่อนป่ะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกินยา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 เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้ ไอ้บ้า ไม่โผล่อย่างนี้เลยเหรอวะ กูจะบ้า โอ้ยเดี๋ยวขอหายใจแป๊บอู้หูเกมบ้าอะไรวะเนี่ยแม่ง มึงจะล่อกูตั้งแต่ตัวนี้เลยมั้ยเนี่ยเฮ้ยเคาะ เฮียแม่งอยู่ๆแม่งก็แบบเปิดได้ไหม เปิดได้นะแม่งเมื่อกี้โผล่มาอีกโอ้โหพุ่งมา4x100 เดี๋ยวนะ ผีหรือคน กูว่าไม่ใช่ละกูว่าไม่ใช่ละกินยากินยาสิโอ้ยโอ้ยทันพอดีโอ้ย โอ้โหแม่งโผล่มาด้านหลังโอ้ อุ้ยไวจังวะแป๊บแป๊บวันนี้5แล้วคลิปมันจะถึง10 นาทีไหมเนี่ยนั่นอะไรอ่ะ ปกติมันไม่มีไม่ใช่เหรอตรงนั้นอ่ะ คืออะไรอ่ะ เอ้ยกูว่าไม่ใช่ละกูว่าไม่ใช่ละ อ๋อแต่ว่าถ้ามันหลอนแล้วมันหาย มันอาจจะเป็นปกติ น่าจะคนว่ะอันนี้ โอเคคนแหละเปิดเลย พี่ผมขอยาหน่อยวันที่6วันนี้มีอะไรแปลกๆไหมจ๊ะ นี่อะไรอ่ะ คลินิก ผมไม่อยากจะอยู่ในสภาพนี้นานสักเท่าไหร่อ่ะคุณ โอ้โห โอ้โอ้โอ้มันไล่บ่ไอ้เหี้ย อุ้ย มึงจะหายไปได้ยังเนี่ย ไอ้เหี้ยมันไม่หายอ่ะกูกินยาเลยได้ไหมอ่ะ กินยาเหอะมันไม่หาย ต้องกินยาแล้ว โอ้ อุ้ยไวมากวันที่7จะรอดถึงวันที่8ไปเนี่ย อุ้ยหัวตุ๊กตาหล่น อะไรวะ ฉันใฝ่ฝันว่าจะเป็นคนดังมาตลอด และตอนนี้ก็ อะไรล่ะมีตัวเหี้ยอะไรอยู่ในตู้นี่เปล่า ไม่มีโอเค พอเหอะนะ มันจะอะไรกันนักหนาวะน่าจะคนนะ โอเคเปิดตู้เลย เฮ้ยผีอ่ะไม่ใช่ อะไรเนี่ย เอ้า Day one เฮ้ย อ๋อหรือว่ามันจะต้อง อันนี้เหรอ เก็บสะสมตุ๊กตาเหรอวะ เชี่ย กูขนลุกไปหมดแล้วเนี่ยเฮียมึงล่อกูอ่ะมึงเกรียนกูอ่ะมึง loop กูวะเนี่ย เฮ้ยเสียงเลย โอ้ยกินยาเสียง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 กินยา ผมไม่ไหวแล้วเกมปลาอะไรวะเนี่ยไม่เกม loop กูละเกียดจริงๆเลยเกม loop เดี๋ยวมึงมีเสียงตั้งแต่ตรงนี้เลยเหรอ กูถามจริง พี่มึงมีเสียงอะไรตรงนี้เลยเหรอ โอเค คนเคาะมา โอ้ยทำไมเอ้ย คนนี้หน้าตาเปลี่ยนไปว่ะ เคาะ3ครั้ง ถ้าเคาะ3ครั้ง ผมจะ โอเค เปิด คนแหละ เฮ้ย ไม่ใช่เหรอ เอ้า โห นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย มันไม่ใช่เหรอ โอ้ มันต้องเช็ค มันต้องเช็คตู้เช็คอะไรอีกด้วยปะวะ โอ้ ยากว่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้ผมเล่นไม่ไหวแล้ววะ มารอบนี้เปิดกล้องด้วย โอเค ถ้าผมไม่สามารถพิชิตเกมนี้ได้ ผมจะไม่วันลงคลิปนี้ลงช่องเด็ดขาด เพราะฉะนั้นเราจะมาพิชิตเกมนี้กัน โอเค ผมพอไปศึกษามานิดหน่อย แล้วมันก็ต้องแบบว่าต้องสำรวจนะว่าในห้องมันมีอะไรบ้างใช่ไหมอ่ะ มีตัวตุ๊กตาอยู่ ฉันเจอโบริที่บาร์ เราต้องเช็คนะทุกคนว่ากูเปิดเช็คทีแรกกูเจอเลยไหมอ๋อเฮ้ย เมื่อกี้กดปิดหรือมันปิดเองหรือมันอะไรวะ ไม่มีนะ ตรงนี้ไม่มีอะไร ทีวีปกติ ตู้ ปกติ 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 โอเค คงไม่มีอะไรแปลก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะส่องตาปลาไอตาแมวตาปลาวะ โอเค มึงไม่ปกติ กูกินยา <laughs> มึงไม่ปกติไอเวนกินยาเลยเฮีย มึงมาคอหันอย่างนั้นไปโถเอ้ย เราเจออะไรโหดๆมาเยอะนะหวังว่า วันนี้จะไม่มีอะไรโหดๆตุ๊กตาส่วนขา โอเค วันหนึ่งเธอคอนไฟเป็นเนื้อเรื่องอ่ะ เดี๋ยวผมค่อยนั้นแล้วกัน เช็คข้างในก่อน เช็คข้างในก่อน เช็คทีวียัง ทีวีมีอะไร ตู้ ไม่มี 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 อันนั้นแน่ อันนั้นแน่ ไม่มีครับผม เดี๋ยวตาแมวอะโอเค มึงปกติไหมเนี่ย แต่พอเราดูก็ปกติ ผ้าตรงนี้ไม่มีทุกอย่างดูปกติหมดอะทุกอย่างดูปกติ ไม่ใช่กูเปิดไปกูโดนแห่นะ ฮาเลย นั่นไง มันผิดอะไรวะบัดซบ เฮียเฮ้ยผิดอะไรวะเพื่อนกูว่ากูดูดีแล้วนะ มันผิดอะไรวะ มันต้องเป็นของในห้องแน่เลยที่มันแบบว่ามันเพี้ยนไปอ่ะ แล้วผมแบบไม่ได้สังเกตไง มันก็ปกติอะฮะ มันไม่มีอะไรผิดปกติวะ พยายามหาสุดๆแล้วเนี่ย มันดูจะไม่มีอะไรผิดปกติอ่ะ เปิดก็ได้กูโดนแดกอีกรอบนึง กูว่าเลย Bro the fuck what the fuck bro ไม่มีอะไรผิดปกติเลย กูควรดูอะไรวะเนี่ยคือเมื่อรอบแรกที่มาได้ถึงวันที่7ก็คือดวงล้วนๆอ่ะเจอแต่ผีจนแบบ <laughs> สับมาถึงวันที่7อ่ะถ้าผมกินยา ดูนะจะผ่านหรือเปล่าถ้าผมกินยา มันไม่มีอะไรผิดปกติจริงนะเว้ย ถ้ากูกินยาไป เนี่ยผ่านเฉยวันที่2เฉยแล้วมันผิดปกติตรงไหนวะกูยังไม่รู้เลยเนี่ยว่าวันนี้กูต้องเจอผีวะหรือว่าปฏิทินวะ พวกปฏิทินตัวหนังสืออะไรเราไม่ค่อยได้ดูเลยเนาะเงียบๆอีกแล้ววันนี้ไม่ชอบเลยเวลามีอะไรเงียบๆเนี่ยไม่มีอะไรอีกแล้วว่ะ ผมไม่ค่อยเชื่อใจเลยว่ะอะไรที่มันดูปกติเนี่ยมันมักจะมีอะไรที่ไม่ดีไม่ชอบมาพากล กินยากูไม่รู้ว่ามึงจะมีอะไรผิดปกติเห็นไหมวันที่3เฉย ไม่มีอะไรผิดปกติแต่ผมไม่รู้อ่ะโอเคไม่มีผี ปกติไหนเรามาเช็ค ตู้ ไม่มีอะไรมียามีผีอยู่ข้างในไหมไม่มี โอ้ กูว่าไม่ปกติว่ะ กินยากินยากินยาสิเฮ้ยมันมีเช็คส้วมด้วย โอเคไม่ปกติไม่ปกติ หลอนหลอนหลอน วันที่4อ๋อมีเช็คส้วมด้วยต้องไปดูด้วยพวกส้วมพวกอะไรเนี่ยว่าแต่เราไม่ได้เจอผีมานานแล้วนะ เฮ้ยเสียงอะไรแตกโอเคเช็คประตูเช็คส้วมเจอผีหรือเปล่าจ๊ะเอ๋ไม่มีเนี่ยจ้าโอเคส้วมไม่มี ทุกอย่างปกติแน่ใจนะว่ามันไม่มีอะไรผิดปกติอ่ะ ผมว่าวันนี้มันน่าจะเปิดได้ว่ะเพราะว่ามันผิดปกติมาหลายวันแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้น่าจะปกติ ผมว่ากูจะไม่เกม อะไรวะ <laughs> ไอ้เชี่ยอะไรวะ เสียง กระจกแตก ผิดปกติกูเดินไปกินยาเลยกูไม่เช็คคุยอะไรทั้งนั้นไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันก็มีเสียงกระจกแตกนะมันมีเสียงกระจกแตกอ่ะผมไม่เชื่อว่ะ มันต้องผิดปกติแน่นอนเมื่อกี้ เห็นไหม เมื่อกี้ก็มีเสียงกระจกแตกเว้ย ที่เราแบบตามเมื่อกี้อ่ะโหเสียดายว่ะโอเคจำไว้นะว่าถ้ามีเสียงกระจกแตกแสดงว่าผิดปกติเปาะแปะเปาะแปะไม่มี เปิดทีวีไม่มีรูปปกติ มีผีข้างในเปล่าในตู้มีหัวคนหรือเปล่าตู้นี้มีหัวคนเปล่าไม่มีจะว่าไปเกมนี้มันมีหัวคนแบบว่าในตู้ในตามอะไรเนี่ยน่าเจ๋ง ยาในตู้หายผิดปกติผมจำได้ว่ามียาในตู้เว้ยวันที่3ข้างในนี้ไม่มีคนปกติคือมันจะมีสักตาไหมที่เราไม่ต้องกินยาหรือมันจะต้องกินยาทุกตาวะจริงเหรอต้องกินยาทุกตาเหรอถ้าสมมุติตานี้ผม เปิดประตูแล้วแม่งยังตายโหงอ่ะผมกินยาทุกตาเลยอ่ะตาไหนที่กูรู้สึกมันผิดปกติเอ้ยมันปกติเกินไปกูจะกินให้หมดเลยนะครับ นั่นไง ดูดิถ้าผมแบบไม่เช็คอะไรอ่ะกินยาแม่งเลยอ่ะมันจะให้กูผ่านเปล่ากูผิดอะไรวะมันก็ปกติทุกอย่างไม่ใช่หรออะไรของแม่งวะ ผิดปกติตรงนี้มันต้องเป็นผ้าพันกูก็ปกติหมดแหละไอ้ตาเมื่อกี้กูก็ปกติ แต่พอดูจริงแล้วแม่งผีหลอกไอ้เชี่ย กินยากูกินยาเลยกูไม่เชื่อ มันต้องมีอะไรผิดปกติอ่ะที่แบบผมไม่รู้ว่ามันคือตรงไหนอ่ะ เนี่ยเห็นไหมมันทุกอย่างมันปกติเว้ยแต่แบบพอ <laughs> ไอ้เชี่ยพอกินยากูผ่านเฉยกูกินยากูไม่เชื่อ มึง ไอ้เวน อ้าวทีงี้มึงเสือกปกติอะไรวะมันต้องวัดดวงเหรอ ไอ้เหี้ยเฮ้ยเสียงอะไรอะ เมื่อกี้เสียงอะไรอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวอะไรวะเชี่ยมึงตัวอะไรของมึงเนี่ย กูว่าผิดปกติกูเดินไปได้ไหมอ่ะเดินได้แหละมั้ง มึงเดินตามกูเหรอ เบงเดินตามเวนกูกินยาเลย อะไรของมึง โอ้โหไอ้ผีปกติ โอ้แอปเปิลเน่าไม่ปกติ ไปเลยกินยากินยาครับกูไม่เปิดด้วยกินยาเลยแอปเปิลเน่า วันที่3โอ้ยเฮ้ยเหี้ยตัวเหี้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่ามองอย่างนี้ดิ เฮ้ย เฮ้ยปิดประตูไม่ได้ด้วยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแล้วกูจะทำอะไรได้บ้างเล่าไอ้เหี้ยมึงยืนอยู่ตรงนั้นแล้วกูจะทำอะไรกับมึงได้อ่ะไอ้มึงฆ่ากูโอ้โหโอ้มันปิดประตูได้ ไอ้บ้าทำไมเมื่อกี้กูปิดไม่ได้วะ ตอนแรกแม่งไม่ค่อยมีผีตอนนี้ผีมาไม่พักเลยชิบหายปกติเนาะ โอ้โหปกติก็เหี้ยแล้วโอ้โหคิดหนึ่งแม่ง ผีมาหลอก2 วันติดไม่ใช่2ดิ3 วันติด เอ๊ะ วันไม่ใช่ดิปกติไฟมันไม่ติดไม่ใช่ตรงเนี้ยกินยาไปเลย กูไม่เชื่อว่ะ วันนี้แปลก ปกติตรงนั้นไฟมันต้องกระพริบไฟสว่างเฉยกูชักจะเริ่มไม่กลัวมึงแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรผิดปกติจริงๆนะเท่าที่ดูอ่ะกูเปิดก็ได้กูโดนผีหลอกอีก The fuck The fuck เอาเลยดิผมเกลียดเกมแนวนี้ว่ะแนวที่แม่งจะต้องแบบว่ามาสังเกตอ่ะคือกูเป็นพวกประมาทไหมผมเป็นพวกลวกอ่ะ คือกูไม่ใช่คนที่แบบว่ามีระเบียบอะไรขนาดนั้นนะสังเกตอะไรเงี้ยมาดูห้องนอนกูได้ในห้องนอนกูมีแต่ขยะเนี่ยรกไปทั่วเนี่ย กูยังจำไม่ได้เลยของในห้องกูวางไหนตรงไหนบ้างเนี่ยกูไม่จำไม่ให้กูจำห้องเนี่ยฮะ ตรงนี้ปกติ มันดูปกติอีกแล้วอ่ะ กูว่ามันยังไม่มีคนมาเปิดไม่ได้กินยาไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย คือกูต้องทำอะไรเนี่ยอ๋อหัวตุ๊กตานี่เหรอ โอ้โห โอ้โห โอ้โหกูต้องออกไปเก็บมาเนี่ย กูต้องออกไปเก็บมาเนี่ย โอ้เฮีย วิ่งได้ปะวะแม่งวิ่งไม่ได้ด้วย เก็บปุ๊บวิ่งให้ไวนะ โอ้ยวิ่งวิ่งกูว่าแล้วไอ้เหี้ยกูว่าแล้วไอ้สัตว์ โอ้ ไม่ต้องกินยาเหรอวะ โอ้ย เมื่อไหร่กูจะผ่านนะกูไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะพี่เกลียดเกมแบบนี้ว่ะกูไม่อยากเล่นเกมแบบนี้ตลอดชีวิตแล้วเกมผีปกติยังพอไหวนะเว้ยนี่มันแบบไม่ต้องมาสังเกตอะไม่เกมลูปแบบโคตรเกลียดอะไม่เห็นมีอะไรอย่างเงี้ยทุกทีอะ โอ้โห กินยาเหอะพี่ เดี๋ยวนะแต่มันมี อะไรเนี่ย วิกฤตเศรษฐกิจ มันปกติไหมอะ เมื่อกี้ถือว่าปกติปะโอ้โหมึงจ้องตากันอย่างนี้เลยอะตาจ้องตาท่าทางมันแปลกปะปกติมันไม่ค่อยจ้องตาอย่างเงี้ยเอากินยาดีกว่า ท่ามันแปลกไปอะไม่รู้มันเกี่ยวหรือเปล่านะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเล่นเกมนี้ไม่จบจริงๆเพราะว่าผมแม่งคือแบบกูเกลียดอะกูแบบ ผมแม่งไม่สามารถที่จะมานั่งสังเกตแล้วก็แบบดูได้จริงๆอะผมไม่รู้ว่าเกมนี้มันสังเกตยากมันเกรียนเราแล้วมันอะไรนะแต่แบบ ก็ตามนั่นแหละก็สำหรับใครที่อยากจะดูตอนจบของเกมนี้ก็ไปดูช่องอื่นกันแล้วกันบ๊ายบาย